บ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ทุกคนเชื่อไหมครับว่า เด็กไทยหนึ่งในห้าคนได้รับอันตรายจากควันบุหรี่มือสองภายในบ้านของตัวเอง และเด็กหนึ่งในสองคนก็เสี่ยงที่จะมีพฤติกรรมสูบบุหรี่ในอนาคตได้ครับ เราลองมาดูกันที่บ้านหลังนี้นะครับว่า ข้อเสียของการที่มีคนสูบบุหรี่ภายในบ้านมีอะไรกันบ้าง บ้านหลังนี้มีโอกาสที่คนในครอบครัวจะเจ็บป่วยครับ เพราะมีการสะสมของควันบุหรี่มือสองและมือสามที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ หลอดเลือด และอันตรายที่สุดก็ถึงขั้นจะเป็นโรคมะเร็งปอดครับ และถ้าหากเกิดมีคนท้องภายในบ้าน ความอันตรายก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ เพราะสารพิษสามารถแพร่จากแม่สู่ลูกผ่านทางรกได้ ซึ่งส่งผลให้เกิดสภาวะครรภ์เป็นพิษ จนทำให้แท้งลูกได้ หรือทำให้เด็กมีโอกาสที่จะเกิดความพิการ การเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ได้ครับ ควันบุหรี่ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ ได้ครับ แล้วสิ่งดีๆ หากเราไม่สูบบุหรี่ภายในบ้าน ก็จะช่วยให้อากาศในบ้านสดชื่น ลดโอกาสที่คนในครอบครัวจะเจ็บป่วยได้ครับ
การสูบบุหรี่ในบ้านมันอันตราย ซึ่งคุณรู้ดีอยู่แล้ว และคุณก็พยายามแล้วที่จะไม่ทำร้ายใคร แต่พิษของบุหรี่ไปได้ไกลกว่าที่เราคิด ดีที่สุดคือหยุดสูบ